ครับสวัสดีครับผม สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆนะๆทุกท่านนะครับ ครับสำหรับ คลิปนี้ก็ จะ มาส่งงานนะครับผมเป็นงานสั่ง มีดเหล็กแหนบนะครับผมด้าม ประกบมีกาดนะครับ ด้ามฝักไม้พยูงนะครับผม ลายสวยงามนะครับผม ชุดนี้จะเป็นกาดทองเหลืองนะครับ รายละเอียดงาน ครับผมฝักล็อกแน่นนะครับ มาดูตัวมีดกันนะครับผมเป็นสไตล์โบวี่นะครับ ใบ12นิ้วนะครับเล่มนี้ ครับผม ดูรายละเอียดงานนะครับสันหนา ประมาณเกือบ7 มิลนะครับ ใบกว้าง 2.2 นิ้วนะครับผม เป็นกาดทองเหลืองนะครับผม มาดูคมกันครับผม ฝักล็อกแน่นนะครับไม่หลุดนะครับผม ส่วนเล่มที่2ก็เหมือนกันนะครับแต่จะต่างกันที่ท้ายนะครับท้ายเล่มนี้จะเหล็กโผล่นะครับผม เป็นด้ามฝักไม้พยูงลายสวยงามเหมือนกันนะครับ ครับผมสไตล์เดียวกันนะครับเป็นมีดทรงเดียวกันต่างกันแค่ท้ายนะครับผม ทรงมีดก็จะประมาณนี้นะครับผมใบ12นิ้วเหมือนกันนะครับมีดชุดนี้นะครับผม ใช้งานหนักๆได้สบายเลยนะครับผม ดูแนวคมนะครับ เดี๋ยวก่อนส่งจะรับคมอีกทีนึงครับอันนี้รับแค่คร่าวๆอยู่ครับ ก็ เดี๋ยวมา ลองฟันไม้ไผ่ ฝนตกนะครับเปียก พอดี นะ ที่สั่งนะครับแกอยากให้รีวิวให้ดูนะครับก่อนส่งครับ จะทำการฟันทดลองกับไม้ไผ่ดูนะครับผม ตาไม้ไผ่ครับผม ใช้งานได้จริงนะครับผม ไม่มีปัญหานะครับผม ครับผมไม่มีปัญหานะครับแนวคม ครับมาดูเล่มที่2กันนะครับผม เข้าไม้ดีนะครับมีดน้ำหนักดีนะครับผมน้ำหนักประมาณ9ขีดถึง1กิโลกรัมนะครับน้ำหนักมีด ต้องออกแรงเยอะนะครับผม ใบมีดก็จะมีแก้มนิดนึงนะครับองศา คมมีดก็ถือว่า อยู่ในเกณฑ์ใช้ได้นะครับเข้าไม้ลึกนะครับผมน้ำหนักดีเข้าไม้ลึกนะครับมีดชุดนี้ ครับผม ก็เป็นมีด เหล็กแหนบนะครับผมชุบน้ำมันนะครับอบคืนไฟ1รอบนะครับตามสูตรของช่างเลยนะครับผม ครับผมมีความแข็งทนนะครับ ก็เดี๋ยวรีวิวเสร็จก็จะไปขัดทำคมใหม่อีกรอบนึงนะครับก่อนส่ง ก็ส่งงาน2เล่มนะครับผมคลิปนี้ ครับสำหรับ มีดชุดนี้นะครับถ้าท่านใดสนใจนะครับสั่งทำอยู่ที่ราคา 3,000 บาทนะครับผม ตอนนี้คิวงานก็ ยังถือว่าไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่นะครับผมก็ยังสามารถสั่งได้นะครับ ก็ถ้าสั่งช่วงนี้ก็ อยู่ไม่เกิน1เดือนนะครับรับของนะครับผม ครับถ้าท่านใดสนใจก็ แอดไลน์เข้ามาหรือว่าโทรมาสอบถามที่เบอร์ช่างไม้ได้เลยนะครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับผม ครับสวัสดีครับ